บทที่สี่สิบเอ็ด เวลาบ่ายโมงครึ่ง คณะผู้แสวงบุญกราบนมัสการลาเจ้าอาวาสวัดลุมพินีแล้ว เดินทางต่อไปยังเมืองสาวัตถี ซึ่งอยู่ห่างจากลุมพินีเป็นระยะทางหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลเมตร พระมกุเทศทำหน้าที่บรรยายถวายความรู้แด่เพื่อนบรรพชิต และให้ความรู้แก่ญาติโยมในเวลาเดียวกัน ต้องใช้เวลาเดินทางกี่ชั่วโมงครับ บุรุษหนึ่งเรียนถาม ครั้งที่แล้วอาตมาพาคณะมา ได้จดบันทึกไว้ว่าใช้เวลาแปดชั่วโมงกับสามสิบแปดนาที ก่อนครั้งที่แล้วใช้เวลาเก้าชั่วโมงสี่สิบสองนาที ท่านบอกสถิติที่ได้บันทึกไว้ทั้งสอง ทำไมถึงใช้เวลามากจัง ถ้าเป็นบ้านเราไม่เกินสองชั่วโมง บุรุษนั้นพูดคล้ายบ่น พระเจริญจึงต้องอธิบายว่า นั่นเพราะว่าบ้านเราถนนหนทางดีกว่าที่นี่ อีกประการหนึ่งเราต้องเสียเวลาที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมง แต่บางคณะใช้เวลา สามถึงสี่ ชั่วโมง ที่เหลือก็เป็นเวลารถวิ่ง แต่อาตมาคิดว่าคณะนี้มีบุญเพราะมีหลวงพ่อเจริญมาด้วย อาตมาจะนิมนต์ท่านให้บริกรรมคาถาย่นระยะทาง เราคงใช้เวลาทั้งหมดไม่เกินหกชั่วโมง ก็จะถึงสาวัตถี ผมนิมนต์หลวงพ่อช่วยอีกครั้งนะครับ ประโยคสุดท้ายท่านพูดกับเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วง ผมอีกแล้วหรือ ท่านพระครูพูดยิ้มยิ้ม ท่านตั้งใจไว้แล้วว่าจะไปให้ถึงสาวัตถีในเวลาทุ่มครึ่งพอดิบพอดี ครับ แต่ถ้าหลวงพ่อไม่สะดวก ผมก็จะฝากนิมนต์หลวงพ่อวัดดอนเมือง ให้ผมด้วย ผมไม่รับนิมนต์ หลวงพ่อวัดดอนเมืองซึ่งนั่งติดกับท่านพระครูรีบปฏิเสธ ทำไมล่ะครับ ผมอุตส่าห์นิมนต์หลวงพ่อวัดป่ามะม่วงให้ช่วยนิมนต์ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่าท่านอาวุโสรองจากหลวงพ่อ ผมไม่ได้ถือสาเรื่องอาวุโสหรอกท่าน แต่ที่ผมไม่รับนิมนต์ก็เพราะผมไม่มีคาถาย่นระยะทาง มีแต่คาถายืดระยะทาง ถ้าท่านต้องการจะยืดจากแปดชั่วโมงเป็นสิบหกชั่วโมงแล้วก็ ผมพอจะช่วยได้ ถ้าอย่างนั้นผมไม่นิมนต์แล้วครับ เพราะไม่ตรงกับความต้องการของหมู่คณะ พระมกุเทศยอมจำนนต่อเหตุผลของหลวงพ่อวัดดอนเมืองแล้วรีบสรุปว่า เป็นอันว่าหลวงพ่อวัดป่ามะม่วงท่านจะใช้คาถาย่นระยะทางเพื่อช่วยให้พวกเราถึงสาวัตถีภายในหกโมงเย็น พระคุณเจ้าและญาติโยมเข้าใจตามนี้นะครับ สาธุ ทั้งพระคุณเจ้าและญาติโยมยกมือขึ้นสาธุอย่างพร้อมเพรียงกัน ท่านพระครูไม่รู้สึกว่าถูกมัดมือชก เพราะท่านตั้งใจไว้ก่อนแล้วว่า จะทำดังที่พระมัคคุเทศก์ขอ ด้วยอานุภาพแห่งคาถาย่นระยะทาง ที่เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงบริกรรมไปตลอดทาง ทำให้ใช้เวลาที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองเพียงสามสิบนาที ซึ่งไม่เคยมีคณะใดทำได้มาก่อน พ้นจากด่านแล้วพระมัคคุเทศก์จึงเริ่มการบรรยายด้วยการตั้งคำถามว่า มีใครเห็นประโยชน์ของการเดินทางที่ล่าช้าบ้าง ที่พวกเราเดินทางกันในดินแดนพุทธภูมินี้ จะเห็นว่ารถวิ่งได้ไม่เกินหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าเป็นบ้านเราวิ่งได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรหรือมากกว่านั้น หลวงพ่อวัดดอนเมืองให้ความเห็นว่า การวิ่งเร็วๆไม่ดีนะท่าน ผมว่าถ้าเราวิ่งชั่วโมง ละแปดสิบถึงเก้าสิบกิโลเมตร เมื่อเกิดอุบัติเหตุรถชนกันก็ยังมีโอกาสรอดชีวิต แต่ถ้าหากว่าวิ่งเกินร้อยตายทุกราย ลูกศิษย์ผมคนหนึ่งชอบขับรถเร็วมาก ภรรยาเข้ามาฟ้องผมบ่อยๆว่าเวลาออกต่างจังหวัด สามีขับรถความเร็วถึงร้อยแปดสิบ ผมก็เตือนเขาเขาก็บอกไม่เป็นไรหรอกครับหลวงพ่อ ผมขับรถยุโรป ถ้าเป็นรถญี่ปุ่นผมก็ไม่กล้าขับเร็ว ผมก็มองหน้าเขา แล้วความคิดก็แวบขึ้นมา เจ้าหมอนี่ต้องตายเพราะอุบัติเหตุ ผมก็พยายามบอกเขา ทางอ้อมแต่เขาก็ไม่เชื่อ อาทิตย์ต่อมาหนังสือพิมพ์ลงข่าวหน้าหนึ่ง เขาขับรถด้วยความเร็วสูง พุ่งชนเสาไฟฟ้าขาดสองท่อน รถยุโรปของเขาบิดเบี้ยวเป็นรูปตัวเอส ถุงลมช่วยชีวิตที่ติดไว้ในรถก็ช่วยไม่ได้ ถูกอัดก๊อปปี้ตายคาพวงมาลัย ภรรยาเข้ามาร้องไห้กับผม บอกว่าเสียดายรถ ส่วนสามีไม่เสียดาย เพราะเขาเจ้าชู้ มีภรรยาหลายคน แอบยักยอกเงินทองไปให้ภรรยาลับๆอยู่เสมอ เจ้าอาวาสวัดดอนเมืองให้ความเห็นค่อนข้างยืดยาว หนูเห็นประโยชน์ของการขับรถช้าแล้วค่ะ นางสาวสายใยรักพูดขึ้น เห็นว่าอย่างไรล่ะคุณโยม พระมกุเทศถาม ประการแรกก็อย่างที่หลวงพ่อวัดดอนเมืองเล่ามา คือการขับรถช้า เมื่อเกิดอุบัติเหตุรถชนกัน โอกาสรอดชีวิตมีมากกว่า ประการที่สอง การขับรถต่ำกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็เป็นการช่วยประหยัดน้ำมัน ประการที่สาม ช่วยลดอุบัติเหตุ อย่างที่เราเดินทางกันในแดนพุทธภูมินี้ หนูยังไม่เห็นมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเลย และประการสุดท้าย ทำให้รู้สึกปลอดภัยค่ะ สาวสวยตอบ ฉันขอเพิ่มอีกประการหนึ่ง คือการที่รถวิ่งไม่เร็วก็ทำให้เราได้สวดมนต์ทำวัดได้สะดวก เวลาดูหนังสือสวดมนต์ก็ไม่ทำให้ตาลาย ถ้ารถวิ่งเร็ว ตัวหนังสือก็จะวิ่งตาม ทำให้เสียสายตา แม่ชีป่วนช่วยเสริม ของแม่ชีป่วนก็ประการที่ห้า จะมีใครเพิ่มเติมอีกไหม พระคุณเจ้าว่าอย่างไรครับ ท่านถามบรรพชิต เมื่อไม่มีเสียงตอบกลับ ท่านจึงเริ่มการบรรยาย บัดนี้เราก็ได้นมัสการสังเวชนียสถานครบสี่แห่งตามในปรากฏในทีฆนิกาย มหาวรรคในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบ ในข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด หน้าที่หนึ่งร้อยหกสิบสาม แม้ท่านชักจะเก่งเหมือนกับท่านพระครูแล้วนะ แม่ชีป่วนเอ่ยปากชมด้วยความจริงใจ พระเจริญเพียงแต่ยิ้มและบรรยายต่อ เอาละทีนี้อาตมาก็จะให้พระคุณเจ้าและก็ญาติโยมช่วยกันสรุปว่าสังเวชนียสถานสี่แห่ง ที่เราได้นมัสการมาแล้วนั้น ถ้าเรียงตามลำดับเหตุการณ์ในพุทธประวัติคืออย่างไร และถ้าเรียงตามลำดับที่เราเดินทางคืออย่างไร ก็ขอโอกาสพระคุณเจ้าตอบก่อน ผมว่าให้โอกาสโยมก่อนดีกว่า เผื่อมีอะไรขาดตกบกพร่องจะได้ช่วยเติมให้เต็ม พระคุณทศเสนอ ความจริงท่านจำชื่อสถานที่ไม่ได้ครบ แต่ที่ต้องเสนอเพราะไม่อยากเสียหน้า ท่านออกมั่นใจว่าเพื่อนบรรพชิตอีกสองรูป คือพระทวัตกับพระรสสุคนคงเหมือนท่าน ส่วนหลวงพ่อสององค์นั้น ยกเว้นเพราะท่านทั้งสองเป็นนักปราชญ์ ถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตตอบเป็นคนแรกครับ โยมเสงเสนอเขามั่นใจว่าจะต้องตอบได้ถูกต้องเพราะปัญญาเกิดกับเขาแล้ว สังเวชนียสถานสี่แห่งเรียกตามลำดับเหตุการณ์ในพุทธประวัติได้แก่ ชาตสถาน ที่พระพุทธเจ้าประสูติ อภิสัมพุทธสถานที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ คือควงโพ ที่ตำบลพุทธคยา ธรรมจักรกัปปวัตตนสถานที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนา ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร คือที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันแขวงเมืองพาราณสี ปัจจุบันเรียกสถานที่นี้ว่าสารนาถ และปรินิพพุทธสถาน ที่พระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานคือที่สาลวโน ที่พระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพาน คือสาลวโนทยาน เมืองกุสินารา ถ้าเรียงตามลำดับตามที่เราเดินทางก็คือ อภิสัมพุทธสถาน ธรรมจักรกัปปวัตตนสถาน ปรินิพพุทธสถาน และชาตสถาน หากผมตอบขาดตกบกพร่องอย่างไรขอพระคุณเจ้าช่วยเติมให้เต็มด้วยครับ มีอะไรที่ท่านจะช่วยเติมไหม พระมกุเทศถามพระขุนทศ คงไม่มีครับเพราะโยมเขาตอบได้ถูกต้องและครบถ้วน ถ้าผมคงตอบไม่สมบูรณ์เท่านี้ ท่านยอมรับแต่โดยดี เอาละถ้าเช่นนั้นอาตมาก็ จะมาทำหน้าที่บรรยายต่อเป็นอันว่าเราได้ไปนมัสการสังเวชนียสถานมาครบสี่แห่งแล้ว ส่วนเมืองสาวัตถีที่เราจะไปนี้ ไม่ได้อยู่ในสังเวชนียสถานเช่นเดียวกับเมืองราชคฤห์ ที่เราได้ไปมาแล้ว ตั้งแต่สาวัตถีและราชคฤห์ก็มีความสำคัญต่อพุทธประวัติ เพราะเป็นเมืองที่พระพุทธเจ้าได้เผยแผ่ และประดิษฐานพระพุทธศาสนาตลอด สี่สิบห้า พรรษาของการบำเพ็ญพุทธกิจ พระพุทธองค์ทรงประทับจำพรรษาที่เมืองราชคฤห์ห้าพรรษา ที่เมืองสาวัตถียี่สิบห้าพรรษา โดยประทับ ที่เชตวันวนาราม ซึ่งท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีสร้างถวายสิบเก้าพรรษา อีกหกพรรษาประทับที่บุพพาราม ซึ่งนางวิสาขามหาอุบาสิกาสร้างถวาย จะเห็นว่าทั้งสาวัตถีและราชคฤห์ แม้จะมิได้เป็นสังเวชนียสถานหากก็มีความสำคัญ หลังตรัสรู้พระพุทธองค์ประดิษฐานพระพุทธศาสนาในแคว้นมคธ ซึ่งมีราชคฤห์เป็นเมืองหลวง เหตุการณ์สำคัญในการประกาศพระพุทธศาสนาเกิดขึ้นที่เมืองราชคฤห์ เริ่มตั้งแต่ที่พระพุทธเจ้าทรงเลือกประดิษฐานพระพุทธศาสนาในเมืองนี้ ต่อมาก็ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม ซึ่งเป็นเดือนที่เก้าแห่งการตรัสรู้ หลังพุทธปรินิพพานสามเดือน มีการสังคายนาครั้งแรก ก็ทำที่เมืองราชคฤห์นี้ กล่าวได้ว่าเหตุการณ์สำคัญสำคัญในพระพุทธศาสนา มีจุดตั้งต้นไปจากเมืองหลวงของแคว้นมคธ คือราชคฤห์ แต่เหตุใดพระพุทธองค์จึงทรงประทับที่เมืองสาวัตถีมากที่สุด พระคุณเจ้าหรือญาติโยมท่านใดจะตอบคำถามนี้ก็ได้ ก็ขอนิมนต์ ขอเชิญ ท่านให้โอกาสผู้ฟังได้มีส่วนร่วม เป็นอุบายที่จะให้บรรพชิตและคฤหัสถ์ตื่นอยู่เสมอ ผมกำลังตั้งใจฟังครับตอนนี้ต้องขอความรู้จากท่านก่อน ต่อไปในภายภาคหน้า ผมจะนำความรู้ไปเผยแผ่แก่ญาติโยมและพุทธบริษัทครับ พระรสสุคนหาทางออกเพราะท่านไม่ทราบคำตอบ มีท่านอื่นตอบได้ไหมครับพระเจริญถามอีก เมื่อไม่มีผู้ใดตอบท่านจึงบรรยายต่อ การเผยแผ่พระพุทธศาสนาจะต้องอาศัย บริบททางสังคมด้วย หมายความว่าถ้าเมืองไหนสงบสุข ไม่มีเหตุการณ์ทางการเมืองเข้ามาแทรกแซง การเผยแผ่ก็ดำเนินไปด้วยดี นอกจากนี้ก็ต้องมีผู้สนับสนุนค้ำจุนด้วย การที่พระพุทธองค์ทรงตัดสินพระทัยที่จะประดิษฐานพระพุทธศาสนาลงในแคว้นมคธ เพราะเวลานั้นมคธเป็นแคว้นใหญ่ ราชคฤห์ซึ่งเป็นเมืองหลวงก็เป็นเมืองใหญ่ มีพระเจ้าพิมพิสารเป็นกษัตริย์ปกครอง พระเจ้าพิมพิสารเป็นกษัตริย์พระองค์แรกที่ยอมรับนับถือพระพุทธศาสนา และพระองค์ก็สำเร็จเป็นพระโสดาบันแล้วด้วย จึงทรงให้การสนับสนุนค้ำจุนพระพุทธศาสนาเป็นอย่างดี ได้พระราชทานสวนไผ่ให้เป็นวัดแรกในพระพุทธศาสนา ซึ่งเรารู้จักกันดีในนามวัดเวฬุวัน หรือเวฬุวนาราม ต่อมาในตอนกลางและปลายพุทธกาล ราชคฤห์มีการเปลี่ยนแผ่นดิน แบบไม่เป็นไปด้วยดี คือพระเจ้าอชาตศัตรูได้ทำปิตุฆาต และยังไปสมคบกับพระเทวทัต ที่จะปรงพระชนพระพุทธเจ้า นอกจากนี้ก็ยังมีการแบ่งอำนาจอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะกับแคว้นวัชชี เมืองราชคฤห์ที่เคยสงบร่มเย็น ก็หาความสงบไม่ได้ แต่แคว้นโกศลซึ่งมีสาวัตถีเป็นเมืองหลวง กลับเป็นเมืองที่มีความสงบสุข บรรยากาศเหมาะแก่การเป็นแหล่งสั่งสอนธรรม ที่สำคัญคือมีบุคคลที่เลื่อมใส ศรัทธา ในพระองค์นับตั้งแต่พระเจ้าปเสนทิ ผู้ครองแคว้นโกศล ลงมาถึงประชาชน ที่ขึ้นชื่อและเป็นที่รู้จักก็คือท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี และนางวิสาขามหาอุบาสิกา ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีนอกจากจะสร้างวัดพระเชตวันถวายพระพุทธเจ้าแล้ว ยังได้อุปถัมภ์บำรุงพระภิกษุสงฆ์ พระภิกษุณีสงฆ์จนถึงสามเณร สามเณรีอย่างดียิ่ง นอกจากนี้ยังเป็นที่พึ่งของคนยากจน คนอนาถาในเมืองสาวัตถีด้วย แต่เดิมท่านชื่อว่าสุทัตตะ แต่เพราะที่เป็นผู้เลี้ยงดูคนยากจนอนาถา เลยได้สมญาว่า อนาถบิณฑิกะ แปลว่าผู้มีก้อนข้าวเพื่อคนอนาถา ท่านเป็นผู้เอาใจใส่คนยากไร้มาก คนอนาถาไม่มีเงินทอง ไม่มีอาหารกิน ก็ได้พึ่งท่านผู้นี้ ส่วนนางวิสาขาก็อุปถัมภ์บำรุงสงฆ์ ได้ชวนพรรคพวกเพื่อนฝูง ผู้มีศรัทธามาดูแลเรื่องอาหารของฉัน และความเป็นอยู่ของสงฆ์ และเป็นที่พึ่งของภิกษุณีทั้งหลาย เมื่อมีเหตุการณ์เกี่ยวเนื่องกับเรื่องสตรี ดังเรื่องของนางภิกษุณีมารดาของพระกุมารกัสสปะ เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับสองเมือง คือเมืองราชคฤห์และเมืองสาวัตถี เอาละ เล่ามาถึงตอนนี้ จะขอถามท่านผู้ฟังว่า ถ้าไม่อยากฟังต่ออาตมาก็จะหยุดเล่า อยากฟังครับ อยากฟังค่ะ ผู้ฟังเปล่งเสียงตอบพร้อมกัน ยกเว้นหลวงพ่อวัดดอนเมือง กับหลวงพ่อวัดป่ามะม่วง รูปหนึ่งไม่ตอบ เพราะรู้ว่าเป็นอุบายของผู้บรรยายที่จะให้คนฟังไม่ง่วง อีกรูปหนึ่งกำลังบริกรรมคาถาย่นระยะทาง ซึ่งไม่ตอบให้เสียเวลาบริกรรม ถ้าอย่างนั้นอาตมาเล่าต่อ แต่ถึงคำตอบจะออกมาว่าไม่อยากฟัง อาตมาก็ต้องเล่าอยู่ดี เพราะว่าเป็นหน้าที่ พูดออกตัวพอหอมปากหอมคอแล้ว พระมคุเทศจึงบรรยายต่อ ที่ว่าเกี่ยวข้องกับสองเมืองเพราะเหตุที่เกิดที่เมืองราชคฤห์และมาดับลงที่เมืองสาวัตถี เรื่องก็มีอยู่ว่าธิดาเศรษฐีเมืองราชคฤห์ มีศรัทธาอยากบวชในพระพุทธศาสนา จึงขออนุญาตบิดามารดา แม่ชีป่วน ถ้าลูกสาวโยมมาขอบวช โยมจะอนุญาตไหม ท่านถามแม่ชีป่วน อนุญาตจ้ะ แต่ลูกสาวฉันเขาไม่อยากบวชฉันก็เลยต้องมาบวชแทน ตอนนี้เขาแต่งงานมีลูกห้าคนแล้ว แม่ชีวัยหกสิบตอบเกินคำถาม แล้วโยมคิดว่าเศรษฐีจะยอมอนุญาตให้ธิดามาบวชไหม แม่ชีถูกถาม คงไม่หรอกจ้ะ เพราะเขาคงไม่ฉลาดอย่างนั้น แม่ชีตอบแบบยกตนข่มท่าน ถูกแล้วแต่ไม่ใช่เพราะเขาไม่ฉลาดอย่างโยม ที่ไม่ยอมให้ธิดาบวชเพราะต้องการให้แต่งงานมีเหย้ามีเรือน เหมือนคนที่มองทางโลกทั่วๆไป ฉันถึงว่าเขาไม่ฉลาดยังไงล่ะ ถ้าฉลาดก็ต้องมองในทางธรรมเหมือนฉัน แม่ชีไม่ยอมแพ้ เอาเถอะโยม จะคิดอย่างนั้นก็ได้แต่อาตมาไม่เห็นด้วยเต็มร้อยนะ เห็นด้วยแค่ครึ่งเดียว ทีนี้ธิดาเศรษฐีแกก็ขอบวชอยู่เรื่อยๆ บิดามารดาเอเรียกพ่อแม่ดีกว่านะ คือพ่อแม่เขาไม่ยอมใจอ่อนแกก็เลยคิดใหม่ ว่าจะยอมแต่งงานแล้วค่อยขอสามีบวชในภายหลัง ก็เลยแต่งงาน หลังจากแต่งงานได้ไม่นานก็ขอสามีบวช แรกๆสามีไม่อนุญาต ต่อเมื่อถูกภรรยารบเร้าหนักเข้าจึงอนุญาต แกก็ไปบวชอยู่ที่สำนักของพระเทวทัต เพราะเวลานั้นพระพุทธเจ้าประทับที่เมืองสาวัตถีแล้ว บวชได้ไม่นานก็ปรากฏว่าครรภ์โตขึ้น พวกภิกษุณีก็พากันไปฟ้องพระเทวทัต ซึ่งตั้งตนเป็นใหญ่ปกครองสงฆ์อยู่ที่เมืองราชคฤห์ในเวลานั้น พระเทวทัตกลัวจะเสียชื่อเสียงคือไม่รับรู้ความทุกข์ของลูกศิษย์ กลัวแต่ว่าตนจะเสียชื่อ เลยให้นางภิกษุณีรูปนั้นสึก นางภิกษุณีก็คิดว่ามาบวชด้วยความยากลำบาก เรื่องอะไรจะยอมสึกง่ายๆ อีกอย่างหนึ่งท่านไม่ได้ทำผิดพระวินัยแต่อย่างใด ตั้งแต่บวชมาไม่เคยละเมิดพระวินัยเลย ท่านก็ไม่ยอมสึก พระเทวทัตก็จะให้สึกท่าเดียว ท่านก็คิดขึ้นมาว่า ท่านบวชเพื่ออุทิศองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ได้บวชเพื่ออุทิศพระเทวทัต จึงให้ภิกษุณีผู้ใหญ่พาไปเฝ้าพระพุทธเจ้าที่เมืองสาวัตถี เดินไปเหรอคะ นางสาวสายใยรักถาม โยมจะให้นั่งรถบัสไปหรือ สมัยนั้นยังไม่มีรถบัสนะ โยมต้องเดินไป คงลำบากแย่เลยนะคะ ขนาดพวกเรานั่งรถยังรู้สึกว่าลำบาก หล่อนนึกถึงภาพความลำบากตรากตรำของนางภิกษุณีที่กำลังตั้งครรภ์ ทำไมโยมไม่มองในแง่ศรัทธาและความเพียรล่ะ น่าจะมองว่าท่านมีศรัทธาในพระศาสนา จึงมีความเพียรในการเดินทาง ของดีไม่ใช่จะได้มาง่ายๆหรอกนะโยม จริงดังที่ท่านอาจารย์พูด แล้วเรื่องเป็นอย่างไรต่อคะ ท่านเดินทางไปด้วยความลำบาก ต้องเดินทางหลายวันกว่าจะถึงสาวัตถี ครั้นถึงภิกษุณีผู้ใหญ่ก็กราบทูลเรื่องราว ให้พระพุทธเจ้าทรงทราบ เมื่อได้ทรงวินิจฉัย พระพุทธเจ้าทั้งหลายทราบว่านางภิกษุณีรูปนี้บริสุทธิ์ แต่ก็ต้องดำเนินการให้เป็นไปตามขั้นตอนของพระวินัย ทรงตั้งคณะผู้ตัดสิน มีพระอุบาลี พระประธาน ท่านรสสุคนช่วยตอบผมมาสิว่า ทำไมถึงต้องตั้งพระอุบาลีเป็นประธาน ทำไมถึงไม่ตั้งพระสารีบุตร หรือพระโมคคัลลานะ หรือพระอานนท์ ท่านถามพระรสสุคน เพราะพระอุบาลีท่านชำนาญในข้อวินัย จนได้รับยกย่องจากพระพุทธเจ้า ให้เป็นเอตทัคคะในทางทรงพระวินัยครับ พระรสสุคนตอบ ถูกแล้ว จะเห็นว่าพระพุทธองค์ทรงใช้คนให้เหมาะสมกับความรู้ความสามารถ เป็นอันว่า พระอุบาลีท่านได้รับการแต่งตั้งให้เป็นประธานในการสอบสวนการตั้งครรภ์ของนางภิกษุณี เมื่อมีประธานก็ต้องมีกรรมการ เรื่องของผู้หญิงต้องมีกรรมการเป็นผู้หญิงด้วย แม่ชีลองทายสิว่า ผู้หญิงที่เป็นกรรมการในเรื่องนี้คือใคร ฉันขอทายว่านางวิสาขาจ้ะ แม่ชีตอบ ถูกแล้ว นอกจากนี้ก็มีอนาถบิณฑิกะเศรษฐี แล้วก็ต้องมีพระราชาร่วมเป็นกรรมการด้วย พระเจ้าประเสนทิจึงต้องรับหน้าที่เป็นกรรมการอีกผู้หนึ่ง นางวิสาขาอาศัยว่าเคยตั้งครรภ์มาแล้วยี่สิบครั้ง จึงเชี่ยวชาญในการตรวจสอบ เพราะมีความรู้ มีประสบการณ์เกี่ยวกับการตั้งครรภ์เป็นอันดี ในที่สุดก็ได้ชี้แจงแก่ที่ประชุม โดยประมวลเรื่องราว และทำให้วินิจฉัยได้ว่า นางภิกษุณีรูปนี้ตั้งครรภ์มาตั้งแต่ก่อนบวช มีครรภ์ติดมา ก็เลยเป็นอันพ้นจากอธิกรณ์ พ้นคดี เป็นผู้บริสุทธิ์ เมื่อเป็นผู้บริสุทธิ์ท่านก็ไม่ต้องสึก อยู่ในสำนักของพระพุทธเจ้า ไม่กลับไปยังสำนักของพระเทวทัต เมื่อครรภ์ครบทศมาสก็ได้คลอดบุตรเป็นเด็กผู้ชาย ท่านก็ให้เลี้ยงดูบุตรอยู่ในสำนักภิกษุณีในพระเชตวันนั้น ไม่ลำบากแย่เหรอคะ ไหนจะเลี้ยงดูลูก ไหนจะปฏิบัติธรรม สตรีที่จ้างฆ่าสามีถามขึ้น ลำบากก็ต้องทน เพราะท่านอยากได้มรรคผล แล้วท่านก็ได้หรือเปล่าล่ะคะ ใจเย็นๆโยม ฟังต่อไปว่าท่านจะได้หรือไม่ได้ ขณะนั้นรถวิ่งข้ามแม่น้ำสายหนึ่ง ซึ่งมีสะพานให้รถวิ่งข้ามได้ มีเสียงถามขึ้นว่า แม่น้ำสายนี้ชื่ออะไรครับ ชื่อแม่น้ำอจิรวดี มีความสำคัญต่อประวัติของพระเถรีรูปหนึ่ง เอาละ เอาไว้จบเรื่องภิกษุณีมารดา ของพระกุมารกัสสปะแล้ว จะเล่าเรื่องของพระเถรีรูปนี้ พระเจริญตอบ